ถ้าเราอยากกินผักสดอย่างถูกวิธีถูกต้องและป้องกันลมชักจากพยาธิขึ้นสมองจะทำยังไงนะครับพยาธิตืดหมูเนี่ยมันเป็นเป็นพยาธิตัวแบนตัวหนึ่งครับก็ชื่อตามตัวครับพยาธิตืดหมูก็ต้องอยู่ในหมูถูกไหมเนาะพยาธิที่อยู่ในลำไส้หมูครับมันยังไม่ทันไชเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อหมูครับมันออกมากับขี้หมูซะก่อนครับและกลายเป็นไข่พยาธิครับไข่พยาธิอยู่ในดินครับจากนั้นนะครับฝนตกครับแล้วก็ชะล้างไข่พยาธิตืดหมูลงแม่น้ำครับพวกเราที่ปลูกผักครับก็ตักน้ำจากแม่น้ำครับหรือจากลำคลองครับหรือจากที่ไหนก็ตามนะครับที่อาจจะมีหมูเลี้ยงอยู่ใกล้ๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยตักน้ำมาลดผักและตอนนี้ไข่พยาธิตืดหมูอยู่ในผักแล้วครับและจากนั้นผักก็เจริญเติบโตดีทุกอย่างสมประกอบนะครับชาวบ้านก็เก็บผักไปขายที่ตลาดหรือส่งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็ไปซื้อผักนั้นมากินครับแล้วก็ล้างน้ำนิดหน่อยแล้วก็กินเลยและไข่พยาธินั้นเนี่ยก็เข้าสู่ร่างกายเราครับคนไข้ที่มีพยาธิตืดหมูขึ้นสมองเนี่ยเขาก็จะมีอาการนะครับหนึ่งนะครับคือภาวะลมบ้าหมูครับลมชักนะครับ อันที่สองเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการเขาเรียกเป็นไข้สมองอักเสบนะครับถึงชีวิตได้เป็นเยอะในบางคนได้บางคนก็ไม่เป็นได้ไม่ได้แปลว่าเอ้ยทำไมฉันกินผักมาทั้งชีวิตไม่เห็นเป็นไรเลยก็ดีเลยครับไม่เป็นอย่าไปคิดมากครับโอเคนั้นผมก็จะ เล่าวิธีนะครับในการป้องกันให้ฟังว่าเราจะป้องกันอย่างไรนะครับสามวิธีครับข้อแรกเลยนะครับที่จะบอกเลยเนี่ยคือว่าให้ทุกคนนะครับล้างผักนะครับที่ซื้อมาเนี่ยด้วยน้ำสะอาดทั้งหมดห้าน้ำสมมติซื้อผักมากำหนึ่งครับแล้วก็เอาแช่น้ำครับล้างเปิดน้ำไหลไปครับประมาณสักน้ำประมาณสี่ลิตรนะเปิดเปิดไปเลยก็ไหลไปครับ แล้วก็แช่เอาไว้แป๊บหนึ่งครับแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วเปิดใหม่ครับอีกประมาณสี่ลิตรครับให้อยู่ในนั้นนะครับทั้งหมดห้ารอบครับแบบนี้มีโอกาสที่พยาธิไข่พยาธิจะหลุดลอยออกไปแล้วครับเนาะก็สามารถกินได้ปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ครับ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับให้โอกาสพยาธิตืดหมูน้อยที่สุดนะครับเราต้องเด็ดใบออกครับ ต้องเด็ดใบทีละใบหรือว่าเอาก้านออกมาคือเอาก้านกับใบแยกออกจากกันครับแล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งให้มันวนไปวนมาในกะละมังอันนั้นครับล้างทั้งหมดห้าน้ำครับต่อไปนะครับวิธีที่สองครับใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตครับหรือว่าเบกกิ้งโซดาวิธีการในการทำนี้เขาบอกว่าให้ตักเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะครับผสมกับน้ำประมาณสิบถึงยี่สิบลิตรคือประมาณหนึ่งกะละมังครับแล้วก็เอาผักโยนลงไปครับแช่ไปเลยครับเนาะแช่ในนั้นนะครับประมาณ สิบห้านาทีครับจากนั้นก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างผักนั้นด้วยน้ำสะอาดอีกหนึ่งรอบครับนี่คือเป็นวิธีที่สองครับ ที่สามนี่ให้คุณใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ใช้เกลือป่นครับ อันที่สองคือด่างทับทิม และสุดท้ายครับอาจจะเป็นใช้น้ำส้มสายชูครับ ถ้าด่างทับทิมเนี่ยให้หยิบหนึ่งหยิบมือครับ อันที่สองเกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ อันที่สามน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ประมาณสี่ลิตรนะครับ เอาผักโยนลงไป แล้วก็ใช้สัดส่วนนี้เนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกันนะครับเนาะ แล้วก็จากนั้นก็คือเทออกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับ ไข่พยาธิตืดหมูก็มักจะตายหมดนะครับ แล้วก็ไหลลงน้ำประปาที่เราล้างออกไป แล้วก็กินผักได้อย่างปลอดภัย และนะครับแนะนำครับ ทุกๆ ครึ่งปีถึงหนึ่งปีครับ ควรจะมีการรับประทานยาถ่ายพยาธิสักหนึ่งครั้งครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับเนาะ